ผู้มีเกียรติทุกท่านครับและคุณผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านกับผมอนุสรณ์ พนมศักดิ์ครับ มาจากอำเภอธาตุพนมนะครับ ผลงานเพลงที่ใช้ประกวดในวันนี้ชื่อผลงานเพลงว่าโปรดพิจารณาครับเชิญรับชมรับฟังครับ ที่เอาหัวใจ มาให้พิจารณาตรวจดูก็จะรู้ว่า หัวใจพี่ใหม่หรือเก่า มีบุบสลายเสียหายส่วนใดหรือเปล่าหรือมีรอยแตกร้าวผิดท่าก้าวออกตาตรงไหน สี่ห้องหัวใจ พี่นี้ยังคงไม่เอี่ยมเป็นใจแท้ ไม่ใช่ใจเทียมไม่มีเล่ห์เหลี่ยมลวดลาย มีแต่ความรักเปี่ยมล้นจนเต็มห้องใจ ที่ยินดีมอบให้โปรดรับไว้พิจารณา เมื่อไรจะรับ เมื่อไรจะรู้ หรือมีแฟนอยู่ก็จงให้รีบบอกมา หรือถ้ายังโสดได้โปรดจงคิดเมตตา ช่วยสละเวลาพิจารณาหัวใจให้ที ที่เอาหัวใจ ฝากไว้เพื่อรอคำตอบ ที่พร้อมให้เธอทดสอบข้างในห้องหัวใจพี่ หากว่าน้องยังมองเห็นค่าความดีพี่ก็พร้อมจะมอบชีวิตถ้าคนดีพิจารณา เมื่อไรจะรับ เมื่อไรจะรู้ หรือมีแฟนอยู่ก็จงให้รีบบอกมา หรือถ้ายังโสดได้โปรดจงคิดเมตตา ช่วยสละเวลาพิจารณาหัวใจให้ดี พี่เอาหัวใจ ฝากไว้เพื่อรอคำตอบ ที่พร้อมให้เธอทดสอบข้างในห้องหัวใจพี่ หากว่าน้องยังมองเห็นค่าความดี พี่ก็พร้อมจะมอบชีวิตถ้าคนดี พิจารณา
ครับเชิญพวงมาลัยนะครับให้กำลังใจกับนักร้องนะครับนะเพื่อนๆนะผู้เข้าประกวดนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านมีไหมครับ นะถ้าไม่มีเราก็จะส่งหน้าที่ให้กับ มีมานะครับทางนี้เดี๋ยวให้นักร้องของเราเนี่ยได้รับพวงมาลัยก่อนนะครับเป็นกำลังใจนะเดี๋ยวได้ไปฟังคอมเมนต์กับทางคณะกรรมการ นะอันนี้เป็นท่านแรกนะครับ นะของประเภทรุ่นใหญ่ ยี่สิบถึงสี่สิบ ปีนะครับอนุสรณ์ พนมศักดิ์นะโปรดพิจารณานะครับเพียงที่ใช้ร้องประกวดเนี่ย วันนี้ต้องบอกว่าคณะกรรมการเนี่ยต้องทำงานอย่างหนักนะครับเท่าที่ฟังมาเนี่ยนะฮะที่มีเพี้ยนก็คือเสียงพูดของพิธีกรนี่แหละ <laughs> นะนอกนั้นไม่เพี้ยนเลยนะครับเสียงพูดพิธีกรแค่นั้นที่เพี้ยนนะครับอ่ะเชิญคณะกรรมการครับผม
ครับก็ วันนี้นะครับ อนุสรณ์ พนมศักดิ์เนี่ย เท่าที่เท่าที่ดูนี่เตรียมตัวมาดีมากเลย แต่อย่างที่อาจารย์บรรจบบอกว่าได้ขึ้นขึ้นสูงตลอดเสียงสูงก็โอเคแต่ก็มีแผ่วบ้างนิดนึงนะครับบางช่วงนะครับแต่ว่าการเตรียมตัววันนี้นะครับพกความมั่นใจมาเต็มร้อยเลย ครับเต็มร้อยจริงๆเพราะว่า ดูลักษณะท่าทางนี่ ความเกรงความประมาทนี่ อาจอาจจะเป็นเพราะว่าไปยืนอยู่นานก็ได้นะไม่มีความประมาท <laughs> พกความมั่นใจเต็มที่ก็ ยังไงก็คณะกรรมการจะพิจารณาเต็มที่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ